อาร์เน่อ สล็อต ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล พอใจกับผลงานของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ในเกมที่ทีมบุกชนะเวสต์แฮม ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุด เกมนี้ลิเวอร์พูลได้ประตูจากอเล็กซานเดอร์ อิซัคและโคดี้ กัคโป ขณะที่เวียร์ตซ์ก็ทำผลงานโดดเด่นเช่นกัน สล็อตกล่าวหลังเกมว่า ดีเลย เพราะทั้งทีมเล่นได้ดีมาก ช่วงหลังๆ ผมถูกถามเรื่องฟอร์มรายบุคคลบ่อยมาก เวลานักเตะเล่นต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วผมก็มักจะย้ำเสมอว่าเรื่องสำคัญคือทั้งทีม แต่หลังจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของฟลอเรียน ผมยอมรับในสิ่งนั้นได้ แต่ก็อยากเน้นว่า ฟอร์มโดยรวมของทีมดีขึ้นมากจากก่อนหน้านี้ด้วย อย่างที่ผมบอกกับทุกคน เล่นให้ได้ตามมาตรฐานของตัวเอง เราพยายามสร้างความได้เปรียบในแดนกลางให้มากขึ้น และเขาคือคนสำคัญที่ช่วยให้เราหามิดฟิลด์เพิ่มได้อยู่ตลอด เขาทำได้ดีตอนเลี้ยงบอล ดีมากกับการเล่นแบบจังหวะเดียว ผมยังจำได้ด้วยว่า เขาเปิดบอลทะแยงเข้าเขตโทษไปให้โคดี้ กัคโป แม้มันจะไม่ได้จบด้วยการยิง ก็เลยไม่มีค่า XG แต่เรามีจังหวะแบบนั้นหลายครั้ง และเขามีส่วนร่วมในหลายจังหวะเหล่านั้น ถือว่าเป็นเกมที่ดีจริง ๆ ทีมงานฟิตเนสบอกผมตลอดว่า ต้องถอดเขาออกนะ ต้องถอดเขาออกนะ เพราะว่าเขาหายไปประมาณ 1 สัปดาห์ครึ่งถึง 2 สัปดาห์ และเพิ่งซ้อมแค่ครั้งเดียว ดังนั้นมันก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะให้เขาเล่นต่อ แต่บางสถานการณ์มันก็จำเป็นต้องทำข้อยกเว้น และผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น มันก็อาจจะดูไม่ค่อยแฟร์กับเขาเท่าไหร่เรื่องประตูแรก เพราะปกติแล้วกองหน้าเบอร์ 9 มักจะได้เล่นมากกว่านี้ แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่างทำให้อเล็กซ์ลงสนามไม่เยอะเท่าที่ควร แม้ว่าเขาจะลงสนามหลายเกม แต่จำนวนนาทียังไม่มากนัก การขึ้นนำ 1-0 สำคัญกับทีม แต่ก็สำคัญกับเขาด้วย เพราะนั่นเป็นโอกาสที่ 3 หรือที่ 4 ของเขาในเกมนี้ และผมคิดว่าเขาน่าจะเหลือแรงอีกไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำ การยิงได้ก่อนถูกเปลี่ยนตัว ถือเป็นเรื่องดีมาก ทั้งสำหรับเขาและสำหรับทีม
หากใครชอบใจหรืออยากสนับสนุนเพจตัวน้อยๆของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเพจเชียร์หงส์แล้วไง ใครไม่เชียร์ พวกเราเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ยังเชียร์ และให้กำลังใจกันต่อไป